เธอคิดว่าเธอเองเหมาะกับเขา เธอคิดว่าเราควรจบกันแล้ว no เธอเห็นว่ารักเราเก่าไป เธอคิดว่าเธอยังไม่พอ งั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกัน โอ้ ก็แค่หัวใจที่ถูกโยนทิ้ง ก็แค่บางคนที่หมดความหมาย แค่ฝันที่มันต้องแลกไป แค่ฉันต้องทนความปวดใจ คงไม่เป็นอะไรมากมายก็เอาที่คิดว่าดีที่คิดว่าทำแล้วสบายใจแล้วสบายใจ เธอเห็นว่าดีก็ทิ้งฉันเลยเดินจากกันไปก็คงไม่เป็นไรต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อยให้มันตาย
ก็ได้หรือว่า
ถ้าเราต้องใช้ในส่วนงาน ถ้าเราวาง step ต่างกันจะได้ปะ
feeling อยากจะจบตรงไหนก็ได้
ถ้าระวังเลยพี่
move ได้เต็มที่นะคะ
step ต่างกัน อย่างเช่นตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอเค แล้วเวลาออกก็
ได้
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ออกทางด้านซ้ายมือของ
ถ้างั้นเดี๋ยวแกอยู่นี่ฉันลงข้างล่าง
เออเพราะว่าตรงนี้เวลาเดินมันจะยาก
ตอนจบเพลงทีนี้มันจบค่อนข้างแบบ
เออ
อยู่งี้ได้ไหมอะถ้างั้น
ตัดเนาะ
หรือลงมาอีกชั้นหนึ่ง
อะ
ก็
ก็ได้
ยังไงก็ได้ค่ะคิดให้คมๆแล้วเดินออก
อีกชั้นหนึ่งก็ยังพอ ไหวไหมโอเคได้อยู่ไหมอย่างนี้โอเคไหม
ส่งให้เอมน้ำหน่อย นะคะอ่ะขอ
เดี๋ยวขอเช็ค
ได้อยู่เนาะ
เชิญ
แป๊บ
โอเค
เพลงเบสเสร็จแล้วค่ะ
ได้อยู่นะ
โอเค
ขอเชิญเอมน้ำค่ะ
ติดเหรอ
ติดไหม ติดไหม
เอ๊ะ
ได้อยู่ไหมโอเค เออหรือไม่ก็ต้องสับวางเพื่อเวลาคนเขา flow
อ่ะเอมน้ำจะเต้นมาลูก
เออประมาณเนี้ยได้อยู่ไลฟ์อยู่เหรอ
ได้หมดใช่ป่ะชุดเป็นยังไงอะ
Live อยู่
ชุดคอนเซ็ปต์งั้นเต้นดีกว่าเนาะ โอเค งั้น หนูเดินมีช่วงเวลาเดินทันไหมวะ
ทำไมชีวิต
สวนกันเลยนะคะพี่แพรวี่
ใช่สวนเลยอะงั้น intro ไม่ต้องเต้นเนาะ มันจะเมื่อกี้มันมาเดินมาถึงตรงเนี้ยมันมีช่วงเวลาให้เต้นทันปะ
ไม่น่าทันเพราะว่ามันสวนกับพี่เบสเลยค่ะครับ
มันไม่ค่ะ โอเค งั้นตัดงั้น intro ไม่ต้องเต้น intro เป็นช่วงเดินเดินมาเข้าบล็อกนี้กระเถิบขึ้นมาข้างหน้าได้อีกค่ะ
ค่ะ
โอเคพอหน้าไปนิดนึงถอยกลับอีกนิดเดียว
ออกคนละฝั่งใช่ไหมคะ
ออกฝั่งเดียวกันดีกว่าค่ะ
โอเค
แล้วก็ เอ็มขยับไปทางนี้ นิดนึงน้ำขยับออกนิดนึงอ่ะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ทีนี้ลอง blocking ดิบให้พี่หน่อย ลองแบบลองแห้งให้พี่หน่อย
ถ้าคิดว่าเธอยังเหมาะกับเขาถ้าคิดว่าเราควรจบกันแล้วถ้าเห็นว่ารักเราเก่าไปถ้าคิดว่าเธอยังไม่พองั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกัน
อือฮึ
ก็แค่หัวใจที่ถูกโยนทิ้งก็แค่บางคนที่หมดความหมายแค่ฝันที่ต้องลายไปแต่ฉันต้องทนความปวดใจ คงไม่เป็นอะไรมากมาย ก็เอาที่คิดว่าดีที่คิดว่าทำแล้วสบายใจ
แล้วสบายใจ
จะเห็นว่าดีก็ทิ้งฉันเลยเดินจากกันไป
ก็คงไม่เป็นไร
วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้งดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้ ใครจะตายก็ปล่อยให้ตาย
เต้น เต้น
มันจบแค่ตรงนี้ค่ะมันก็คือสวนกับพี่หนิงกับพี่
อ๋อ โอเคถ้างั้นท่อนฮุกพี่ขอเอ็ม move มาด้านนี้น้ำ move มาข้างหน้าด้านนี้ ก็เอา
ที่คิดว่าดีที่คิดว่าทำแล้วสบายใจ
แล้วสบายใจ
จะเห็นว่าดีก็ทิ้งฉันเลยเดินจากกันไป
โทษจ้ะ
คงไม่เป็นไร
ต่อให้วันนี้ต้องตายฉันขอยืนยันไม่คิดยับยั้ง
แล้วเดินกลับ
ดึงรั้งอะไรก็เอาที่เธอสบายใจไว้
มองหน้ากัน
จะตายก็ปล่อยให้ตาย
ใช่แล้วก็หันกลับมาที่คนดูตอนจบแล้วออก ออกทางเดียวกันค่ะ
ตรงไหน
ข้างหน้ามันจะเสยไปหรือเปล่า
มันจะเสยไปแกขาฉันได้
ครับผม
มาค่ะ ส่วนเพลงบุญบันดาลพี่ขอหนุ่มเดินออกมาก่อน หนุ่มร้องก่อนใช่ป่ะหนุ่มเดินมาที่ center เลยค่ะ
แกอยู่นี่ไปก็ได้กวางฉัน
ทีนี้อันเนี้ยเพลงเนี้ย feeling มันสนุกมากเลยเนาะอยากให้แบบ
ก็จะบอกว่าก็ขอบคุณที่ติดตามข่าวสารเราทั้งสองคนแล้วก็สนับสนุนค่าย True Fantasia นะคะแล้วก็ค่ายแอมมาตลอดก็บอกเราก็เป็นแฟนคนหนึ่งที่ติดตามข่าวสาร Dara Daily ในทวิตใน Instagram นะคะ ทุกเขาเรียกว่าทุกช่องทางเลยก็วันนี้ก็รอยินดีกับผู้ที่จะได้รับรางวัลด้วยค่ะ
ใช่ติดตามชมนะคะผลงานของพวกเราแล้วก็ทุกคนในวงการบันเทิงที่ดา
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นดิ
เราไม่อยากให้เห็นหลังเราเลยอ่ะ ให้ดูก่อนเปล่า ไม่ให้ดูเหรอ
ไม่เห็นดิไม่เห็นดิ ไม่เห็นดิ กระจกมันหลอกมากเลยอะแต่ตอนนี้คือ กระจกมันสวยมากเชื่อปะหันไปดูในกระจกนะ อยู่ในกระจก ฮัลโหล จ๋า เก็บโอเค อ่ะ
พี่หนิมพี่หนิมพี่หนิม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาว Live สวัสดีค่ะนุ่นวรนุช
ใส่ได้กำลังค่ะ เบอร์
คุณหลวงครับลองกินอยู่
หลับหลับ ออนไลน์นะ
ตัวนี้เหรอ
ลอย
เอาหนีเดินพรมเสร็จแล้ว อย่าไปนั่งนั่งแล้วตอนเนี้ย ได้แล้วไหม เออ เพราะถ้าเกิดนั่งอย่างตึง
น้ำกินผลไม้เยอะนี่ เริ่มเต้นแล้วตอนนี้ ฟิตพอดีเลยฟิตเลย
เสร็จแล้วนี่เปลี่ยนเรื่องแล้ว ตัวล่าง แล้วเดี๋ยวก็จะเดินติดก็ไปตาม น้ำอย่าลืมส่งไลน์พี่นะ ตรงหัวนี่มันไม่ตรง ถุงสีดำสองอัน ไม่ถุงสีขาว เดี๋ยวชุดโชว์น้อง เดี๋ยวน้องใส่โชว์
ยุ่ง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  ยุ่ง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 
กุ้งจะบอกพี่วะพี่ยืนเป็นแม่บ้านเลยอ่ะก็ไม่บอกว่าอะไรอยู่ ก็ยืนเป็นแม่บ้านอ่ะ
ทำอะไรอะคะ
เอามาก่อน
ใช่
เจอช่าง
พี่เอจ๋าพี่เอาแบบ
ไปแล้ว ฝรั่งซื้อผลไม้ที่
บทอะไร
ป่วย
แล้วคนก็บอกว่าได้ยินเสียงอะไรไม่นี่
เมาไม่ได้เลย
โอ้ย
ใช่ ชมเอ่ยชมงาม
ต้องนั่นก่อนต้องนั่น
สวัสดีนะคะทุกคน
ฮัลโหล
ไลฟ์อยู่เหรอ
เป็นรอยเย็บ
ฮัลโหล สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย ยายายาให้ดูชุดเต็มตัว นี่สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะคะ สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ อยากเห็นหลังเหรอคะ ไปดูใน เดี๋ยวดูตอนเดินพรมนะคะ สู้ๆขอบคุณนะคะ น้องเนสเหรอ เนสยังไม่เสร็จเลยนะ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วให้ดูนะคะ สวัสดี สวัสดีจ้า อยากดูใครไหมอ่ะ
เอ็มพยายามอย่านั่งแล้วนะ
ได้พี่ไม่นั่งละ ให้ดูคนอื่นนะ ขอบคุณนะคะ เอ็มค่ะ สวัสดีหนิมใช่ไหมชื่อหนิมไหม NIM
ตรงนี้ต้องลงไหม
ดูเอ็มดูเอ็มทำไมดูเอ็มก็ไป Live เอ็มสิหรือเอ็ม Live ดี
อ่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปเจอกันเผื่อได้ Live นะ รอเนสนะ รอเนสแป๊บนึงนะคะแฟนคลับเนส พี่ปิ๊ก
ไม่เป็นไร ได้เอากลางวันให้ก่อน
พี่กุ้งพี่กุ้งอะ หนูว่าหนูจะ Live ของหนูละหนูเบื่อ Live บริษัท
เดี๋ยวเราจะไปเดินพรมแดงกัน
อะไรนะ
นะ
ทำอะไรนะ
เดินพรมแดง
แดง อีก แป๊บนึง
อีกแป๊บนึงเราจะไปเดินพรมแดงกัน
ตอนนี้ก็มีคนมาเดินแล้ว
ตอนนี้ก็มีคนมาเดินแล้ว
ตื่นตาตื่นใจมากเลย เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ตื่นเต้น
ตาแดงอยู่
โอ้ดูเธอสิ โอ้แม่สาวน้อย
น่ะแม่สาวน้อยอะไรล่ะ
เขา Live สดอยู่ ดูเธอสิ ดูตามเธอสิ
ในเนี้ยมันก็ปลอมนิดนึงเนาะ
นะ
มันก็ปลอมนิดนึง ก็แบวความจริง แล้วถ้าสมมติว่าเขาเจอตัวจริงแล้วแบบ
ก็อย่างนี้
วันนี้เป็น Fifty Shades ค่ะ
4 ปี ไม่คือถ้าโกโก้ เจอเด็กรุ่นใหม่มาส่งไอซี ป้าทำอะไร
อีนี้มีปัญหาเนาะ น้องคนนี้อะ
นี่คือ Live กันเหรอ
ใช่ค่ะ ขอยืมหวีได้ไหมคะหวี พี่อะค่ะพี่ห้องคะหนูมีหวีไหมคะ หวีห่างๆนิดนึง เนทหายไปแล้วค่ะนั่นก็นั่นก็นั่นก็นางมาแล้วฮัลโหล ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ค่ะ
ฮะ อุ้ยขอบคุณมาก
กระโปรงมันยาว
เดี๋ยวเดินเข้ามาอีกเดี๋ยวเข้ามาอีก เดี๋ยวเข้ามา นี่เพื่อนเองนี่เพื่อนเอง
ทำไมอ่ะ เบียร์นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เอลค่ะ
รู้ตั้งแต่บอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โปรดแนะนำตัวหน่อยสิ
สวัสดีครับผม บอยปกรณ์ลำครับผม
โอ้โห ข้ามนะถ้างั้นอะ ข้ามนะ
ไม่เล่นต่อ
ไม่เล่นแล้วคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวโชว์ดิเออเซ็กซี่นะคะมีที่ธรรมดา
ผู้หญิงอ่ะมันยับ
อ๋อได้
หนูเบอร์ชิงช่อง แต่ก็ห้ามชิงช่องใช่ไหม
ไปเดินก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวก่อน
น้องน้ำออกเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะออกไปเดินแล้วนะคะ ตอนนี้เน็กซ์ก็ยังไม่เสร็จสักทีค่ะแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้อาจจะต้อง
ใช่นะ
รอ ถึงจะอุ้ยตายแล้วกระโปรงก็ยาวเหลือเกินแล้วเดินวันนี้เนี่ยต้องติดแบบติดหน้าติดหลังติด เนททำไมทาปากแล้วใช่ เติมปากไหมเติมไหม
คุณน้อง ผมโดนแขนอะ
น้ำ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 นี่หอออฟฟิศ เนี่ยหนูเป็นตัวดึงดูดเนี่ยเมื่อกี้300กว่าพอหนูมาถือ400กว่าเลยใช่ไหม พี่หนิมสวยเนสสวยน้ำบ้างนะคะ เยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีแบบว่า ร้องเพลงด้วยอย่าลืมดูแล้วพอร้องเพลงกันด้วยนะคะ อ่ะคืนใครดีอ่ะเนทเอาปะเนทเอาปะ ทำไมอ่ะ ยังไม่พอเป็นไรอ่ะ มีสร้อยเหรอใส่สร้อยปะ มีกูมีอันเนี้ย โหฉันไม่ใส่ของแพงเบื่อจัง พี่กุ้งขา คืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ซูมไปเนาะ
คน
หนึ่งสองก็ดีตัว
แสงสวยแต่ว่าเดี๋ยวหา
โอเคแสงดีอยู่นะ
เดี๋ยวเอามุมนอน
ต้องแบบว่า
เต็มตัวไหมล่ะ
เต็มตัวเต็มตัว
โอ้โหตัดกล้องเยอะมากเลย
มองมานี่นี่
นี่มองต่อ
มองนี่กัน ดูเนาะดูสวยเนาะ ใครมันต้องแบบไม่สวย เราต้องถ่ายมุมแบบว่านางไม่ได้มองมันจะแบบนางกลม
เฮ้ยไม่เอาดิสองคนนั้นน่ะ ที่ไร เนี่ยทำไมไม่มีนมอ่ะ
สวยมาก
ขอจัดนมครับ
จัดระเบียบสังคมเหรอ
เดี๋ยว
ผู้ชายมาถ่ายด้วยทีเดียว
ลองมีแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดู
อ๋อได้รับแล้วค่ะ
สวยจังเลย กำลังไม่สวยเท่าไหร่เลย กำลังเต็มตัวอยู่เลย
ไปถ่ายคนอื่น
ไม่มึงก็ทำ
มาอีกแล้วเหรอ
ได้ค่ะ แต่เดินพร้อมกันก่อน
พี่ลองเปิด ตัวมาอีกนิดนึง เกลียดนุ้ยจือปากไหม
เอาเหรอขอโทษ
แล้วเป็นเบอร์ข้างหลัง
มัวแต่แบบ
เบอร์ข้างหลังแต่จือปากอ่ะ
ไอ้นี่ แขกใครนะ
เอาสิ อันนี้ดีแสงมันดี รอพี่เอกเสร็จแล้ว
แป๊บแป๊บค่ะ
เห็นหลังแล้ว
เอาหน้านิดเดียว
แม่เพิ่งเติม ที่รักแม่เพิ่งเติม สวยแล้ว
หาคนอื่นก่อนเลยกู
ถ่ายมานั่นแหละ ถ่ายไปเลยเนสอ่ะ
ง่ายกว่า ยังถ่ายดึงเกงในลงแป๊บ
ข้างล่างก็สวยดีแล้วธรรมชาติ
ต้องเอา แขนทางนู้นออกมาหน่อย แขนหายไป
นี่คือ Live เหรอ มันใน Live
ก็เยอะแล้ว กล้องเยอะกล้องเยอะ ถูกใจพี่ต่ายแล้ว ดีใช่ จิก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  จิกผู้ชาย จิกผู้ชาย
จิกยังไง
จิกผู้ชาย พี่หันหลังบ้างไหม พี่เอกโชว์ผมไม่ใช่ คุณแม่พี่นางยืนหันหลัง ถ้ายืนเบียดหลัง
พี่เอ็มเนี่ยมองดีๆเลย
ไม่ไหนสวย
เกลียดคนที่ Live อยู่
ทางตลอด
ไม่มีหัวเนาะ
อ๋อ ดีเหรอ
ขออนุญาตของที่ให้ไปขออนุญาตถ่ายภาพรับมอบกับผู้บริหาร ที่เรามอบกับทุกคน
ที่ยังไม่เสร็จแต่จะพอไม่เสร็จแต่จะพอ
ไม่ไปตัดคนชายผ้า
ไม่หนูขำพี่กุ้งหนูไม่ได้ขำพี่เอก แต่พี่เอกไม่ควรตัดคนชายภาพหรอก
ได้ครับ พี่เอาเก็บไปไว้ไหนวะ แต่เก็บไว้
เอาใหม่ที
แต่เขาเรียกชุดคอนเซ็ปต์มาใช่ไหม
นี่ร้าน
เห็นก็ได้เหรอใช่ปะ
ถ่ายยัง
เอาอีพี่หนุ่มหน้ามึงดีเนาะ พอหน้ามาแล้วหน้าเหมือนแม่
แบตหมดปะ
แบตหมด
ไม่ต้องหวังเลยว่าจะเป็นแบบ
หันหลังหันหลัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันในงานนะคะ บาย เดี๋ยวไปเดินพรมแดงก่อนนะคะ บาย
พี่หนุ่มมาอยู่กล้องเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปเดินพรมแดง เดี๋ยวไปเดินพรมแดงแล้ว หนูว่าตอนนี้หนูหน้าเหมือนแม่มากเลยเว้ยพี่ พี่เคยดูหนังแบบละครเย็นนะที่เป็น feel บอกว่า เฮ้ยจริงๆแล้วคนนี้ไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของเรา เราเป็นลูกแบบคุณหนูอะไรก็สลับมาหนูเคยคิดอย่างนั้นด้วยพี่ แต่พอหนูไปส่องกระจกว่าหนูดูหน้าแม่ดูหน้าหนูคือแบบ มีสิทธิ์คิดจริงๆตอนนี้คือหน้าเหมือนแม่
bye bye เดี๋ยวไปเดินพรมแดง
เดี๋ยวไปเจอกันที่พรมแดงนะครับ
เอาพูดแค่นั้นเหรอ
พี่เนสไปตรงหน้ากระจกได้ไหม
bye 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 เดี๋ยวไปเจอพรมแดง
เดี๋ยวเจอตอนเดินนะคะ ว่าจะเดินยังไง ตื่นเต้น
bye bye เดี๋ยวไปเจอพรมแดง
อ๋อครับผม
เดี๋ยวไปเดินพรมแดง
เดี๋ยวไปเดินพรมแดง
ทำไมอ่ะ
bye bye
สวย
มุมตรงนี้บ้างแล้ว
เก้าอี้
เดี๋ยวไปเจอพรมแดง
ไปได้ละ
เดี๋ยวไปเจอพรมแดง
เดี๋ยวไปเจอกันพรมแดงนะจ๊ะตัวเองให้ดูข้างหลังนะไปละไปกัน